เออ
เฮ้
เอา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 
มาดิ ตึงตึง
เป็นที่ของเจนุชแล้ว
เออมาดิ
นั่นนั่น
มันบ่
ที่ของเกมดูดังเลย
นั่น เออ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 
เห็นบ่
ตึงตึง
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 เจนุช
โอ้ครับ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 
เจนุชเขาตัวไหนนี่
เจ๊
เจ้าเอาตัวไหนเจ้าคือมวนแท้
เย่ม้วนแล้วตึงตึง
เออ
เราใส่เลข ป้าอยู่ใส่หยังไปเบิ่งเลขเพิ่นพี่น้อง
เย่
จังเปิดวะ
โอ้
ตึงตึง
โอ้
เจนุช
โอ
เจ๊
ได้ทั้งบนทั้ง้ล่างค่ะ
แมน
สะโพกเพิ่นเต้นคักเต้นแน่เนาะพี่น้อง
เออ
จังไดก็บ่หลุดเลย ที่ของเจนุชแล้วนี่ละห้ามท้อเด้อพี่น้องเอ้
โอ
เจนุชนั่งนั่ง
ย
้
นั่งลงก็ได้เจเออจะได้
ค่ะโอ้
เอา
เห็นหลายๆกล้องอะนะเจนั่งนั่งลงเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม
ยเต้นเมื่อยแล้วบ่เต้นแน่นอน
เออนั่งลง
เมื่อยเมื่อยแล้วมันบ่บัดนี้
เมื่อยเมื่อยเอาขยับไปใกล้ๆก่อนโอ้มาถึงก็เต้นเลย
เมื่อยแล้วอืมเดี๋ยวไปไกลวันนี้อ้าว
โอ้ยขั้นหัวกันเก่าหัวกันขั้น
รดน้ เอาหัว
อืม
เออขั้นหัว
มันเป็นยังไงคันอย่างเจ๊
เออมันขั้นสิมันขั้นท่านละตัว
เอา
รังแค
โอ้
เจนุชเจนุช
ป่ะเจ
โอ้
แตกทั้งบนทั้งล่างเลยไปไทยทอง
โอ้ยอารามตากลับขึ้นมาแล้วครับกลับขึ้นมาแล้ว
ป้าดมายืมไปจำแน่
เออกลับคืนมาแล้ว
ฝันจังไดก็
ใช่ วันเห็นปูยานี่แล้ว
อืม
โอ้
อืม
ฝันตกบ่อขี่บ่
วันตกบ่ขี่สุดท้ายล่าสุด
โอ
บอกไผก็บ่เสีย
้ที่เจ้าได้ท้องน่ะ
บอกไปกับว่าเสือ
เออ
จังไหนว่ามันท่องค่ำเนาะโดดลงไปแล้วฮึ่ม
อืมเป็นจังไรบ้างเนี่ย
เออ
ก็ขี่แท้แล้ว
อืม
ก็ได้หมดต่อย
อืม
กินก็แต่ก็ยังได้ก็ขี่ก็ขักเลยว่ะ
อืม
โอ้
ถ้าฟันเห็นขี่ มันก็ แตก
อืม
เด็กงามไหนถ้าฟันเห็นขี่แตกเลย
อืม
ว่า
บ่มีผ่า
เลย ก็เลยได้ไถ่ทองคืนเลยป่ะเจ๊
แม้นไพ่ท้องแล้วพี่
ปาดจัง
อื ม
เฮ้ย
ใดกับบอลลูดป่ะเจ๊
เฮ้ยยังไงก็บ่
อืม
โอ้ยโอ้ยเอาเอา
ยังไงก็บ่รู้เนาะ
เอา เอาจังใดก็ขออีก
ฮะ
สักรอบดิจังใดกับบอลลูดเป็นยังไงเจ๊เอาลองลองดูเจ๊เอาเอาเอา
ขึ้นบ่ ขึ้นบ่
เออขึ้นเลยข้างบนเลยเจ๊
เออ
เอาเอาเอา
อืม
เอาจังใดกับบอลลูดป่ะเจ๊
จังใดก็บ่รุดตึงตึง ตึงตึง
เอาลงลงลง
พอพอเดี๋ยวเจ๊เดี๋ยวเจ๊เป็นลม
ของแท้เลยป่ะเนี่ย แท้แท้เลยป่ะเนี่ย
เออเดี๋ยว
ได้ขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง
เดี๋ยวเป็นลมนะครับผม
เจเจนุชเอาขึ้นมาได้ป่ะเนี่ย
โอ้ โหดีใจกับเจ๊นุชด้วยครับ
สมใจแล้วสมใจแล้ว
เออแสดงว่าถูกหลายไหมเจ๊
อืมถูกหลาย
ถูกหลายเติบอยู่ก็เลยเอาทองขึ้นหน้าเหมือนซะบ่เนี่ย
อืม
เสียนไม่ได้นี่เด้อ
เออ
เอ
เออ
อ
ไม่ได้คุย
บ่ได้คุยเฮ้อไม่อีกแล้ว
เออ อ่า
เนี่ย
นี่เจนุชก็ฝันเห็นแล้วอันว่าหยังฝันเห็นปิงบ่
เลิกไม่อีกแล้ว วันนี้ปิงว่ะงวดนี่
บ่มีแปลกบ่
โอ้ยก็สิมีแปดตัวฟันนี้ปิงแล้วไหม
โอ้ ฝันเห็นปิงนะครับ
วันนี้ปิง
แสดงว่างวดนี้สิมีแปด
แมนแปดสี่คิดว่านะ
ฮะ
เดี๋ยว
เอาหลุดหลุด
เลขเลขรู้เจ้าตี
รุดจ้ะ
โอ
แปดสี่ป่ะเจ๊
้
แปดสี่
เอาแปดสี่มาจากไหนเจ๊
ไม่ฝันเห็นปิงเนาะปิงกับแปดเจ้าของกับสี่
แปดสี่
น้ำสี่แปดสี่
โอ
โอ้
ใช่
เจ๊งวดนี้ เจนุชรูดแปดเลยเห็นบ่
อ่างวดนี้รูดแปดได้เลย
ฝันเห็นปิงไหน
ฝันเห็นปิง
ยก
อืมมือมือบังเอามือออก
มือบังนะเจ
อ่ะ
ก่อนเจ๊
บังเจ้าก็เบิ่งเลขนี่
บังปะ
จับของเครื่องก็ได้จับ
บัง จับจับ
ได้แล้ว
เออจับเออได้เลย
จับข้างบนนะครับเจ๊เออ
รูดแปดนะคะจังใดก็บ่รูดแม่นบ่
แมน
อย่าพูดเดี๋ยวก็เต้นอีกหรอก
วิ่ง บ่ วิ่งแปดกับห้านะคะเจนุชฝันเห็นปิงปิงจับใส่จับหัวบ่
อ๋อจับ อ๋อจับหัว
จับหัว
แมน
ปิงมาจับหัว
แมน หัวหยัง
เจนุชก็เลยวิ่งแปดกับห้าใส่หันมาค่อยๆเลื่อนไปที่ละอัน มีหลายกล่องให้เพื่อนได้เห็นกันชัดๆนะคะนี่คือตีออกมาแล้ว
ตีกมาแล้ว
แปดห้าแปดหนึ่งแปดแปดแปดสามห้าศูนย์แปดสี่
แมน อ่า แมน
สามตัวแปดห้าหนึ่งแปดห้าศูนย์จับทั้งหัวเลย
แมน แมน
จับเต็มหัวเลยบ่ค่ะ
โอ้ เต็มหัวเลยมิตรปิ่ง
โอ้เอาผู้ใดเคยฝันแบบนี้เจนุชว่าสนเจนุชรูดอย่างเดียวนะคะงวดนี้
หลุดอย่างเดียวแปดอย่างเดียว
เป็นแนวทางนะคะเนาะ
อ่า
ปิ๊งอันจับหลายเลยบ่เจ
ปิ่งจับหัวหลาย
จังไดกับแปดกับมา
เออจังไดก็บ่หลุด
เออเอาเลื่อนไปให้เพิ่นเบิ่งน้ำบาทนี่ต่องวดเลยนะคะ
ต่องวดเลยค่ะ
งวดที่แล้วก็รูดเก้านะคะ
เอองวดที่แล้วหลุดเก้างวดนี้หลุดแปด
จับคู่ให้พร้อม
แปดกับห้าป่ะเจ๊
แปดกับห้า
อืมจวดเลยเนาะเจเนาะ
กูมีแตติด
เจนุชมีทุนแล้วรูดเลยว่ะ
หลุดเลยแล้วมีทุนมีทุนอ่ะหลุดทันที
อืม
อืมโอ้เป็น ชุดต่องวดนะครับเจนุชบอกว่าชุดต่องวดนะครับ
แมน สุดต่องวด
ชุดต่องวดของเจนุชนะคะ
อืม
เจนุชมากกูมูเบิ้งดูจะเบิ้งดูอันจะมากตัวใดหนึ่งอยู่แน่น
โอ้ยมักบ่
อ่าวงกลมหน่อยเจ๊
นี่แล้ว
ไหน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 ขอขอปากกาหน่อยครับให้เจนุชวงกลมหน่อย
เดี๋ยวไป นี่แล้ว
นั่น
แปดสี่โอ
ใช่
้
มักตัวนี้
โอ้เด็ก
มาเป็กหลุด
เออ
แมนมักตัวนี้จังหน่อยหลุด
อ
อืมื
ม
ครับเลื่อนมาเรื่อยๆครับเจ๊
โอ้เจ๊รูดแปดเลยใช่ไหมครับ
หลุดแปลเลยงวดนี้
อืม บ่อยก่อนดังก่อนนะเจ๊เนาะ
โอ้ยปล่อยก่อนดังก่อนอ่ะเนาะ เมื่อกี้มาดังซอเย็นก็ไม่ออกวันนี้
<laughs>
เจนุชเป็น คุยได้เด้อเพิ่นได้ไทยทอง
โอ้คุยได้เนาะ
เจนุชที่คุยเลย
โอ้ยเป็นแตกบนล่างเลยเนาะ
เออ ไปกับไปเถอะวะ
เออ
อืม
อืม ต่องวดไม่สนใครฝันว่าอันปิงจับเนาะค่ะเนาะ
วิ่งจับหัวโอ้ก็ตีเอาสี่แปดแปดสี่ละแปดสี่ลวดเลย
เออ บัดนี้หัวก็เป็นหาเด้อเจนุชเจ้า
อืม
แมน
อย่าสิใส่แต่แปดสี่เด้อ
ปิงกี่ตัวเจนุช
โอ้มันหลายตัวไหมมันเต็มหัวไหม
โอ
โอ้้
แต่ก็เลยวิ่งแปดก็หา
แมนวิ่งเลย
แต่มักแปดสี่
มาแปดสี่อยู่
ชุดไทยทองเจนุชเลย
เออสุดไทยท่อง
ปาติโถว่าธรรมดาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
คือเออ บ่ธรรมดาเด้อชุดนี้
เอาแคปไว้จดไว้นะคะเจนุชจะเต้นให้ดูแล้วทีนี้เอาว่างไว้ก่อนเจเอา
อืม
เอาเจ้ามวนตัวเจ้ามวนตัวอันเขาเบิ่งว่าท่านเมื่อกี้
อืม
มามา
เอาเต้นให้ดูนะเจ๊
เดี๋ยวเดี๋ยวคอยเบิ่งว่าท่านเจ้าเจ้าบ่บอกคอยหันนี่เบิ่งว่าท่านเดี๋ยวเด้อ
เอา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 ดีใจครับ เออ
อย่าเฝ้า
สวยเลย
อ่า
สิขึ้นเวที
เอา
เปิดว่
โอ
ดี้ใจมั้ย
โอ้ยดีใจครับดึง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 
ว่าไปเต้นหาโกโก้อยู่ได้นี่
โอ้ยบ่ฮู้แต่ว่าโกโก้นี่นี่ดึง
เออ เออ
ดึง
เดือนน่ะ
เอาเฮ็ดจังซี่ติ
ดึงดึง ตึงตึง
เอาใหม่ดูเจ๊เอาใหม่ด้วย
ตึงตึง
ยกแม่ยกโป้แน่ยกโป้แน่
นั่นนั่น
จังใดก็บ่หลุด
เออเออ
ตึงตึงอ่า
นั่น
หักหัวตึงตึง
มาตึงพี่มาตึงนั่งพี่
ตึงตึงอ่า
ตรงกลางตรงกลางตรงกลาง
ตรงกลางนะเจ๊ตรงกลางนะ
ตึงตึง
เออ
โอ้
โอ้เหลือใจเจนุชเด้เด้อ
ย
ปวดหัวผมเนี่ยเราโว้ยขั้นหัว
ใจน้ำเด้ อค่ะ
คันคันหัว
ขั้นหัวใส่หัวกันเออ
คันหัว
ขั้นหัวไหลขั้นหัวไหล
มันไปอยู่นานกว่าเจ๊
แม่งไปอยู่นั่นคือหอดมัน
เจนุชอันไปเก็บเศษขายตั้งโดนชั่วสิได้เงินมาซื้อ
โอ้ ยเก็บ ส่วนที่ได้เงินได้ร้อยยี่สิบเก้าบาทเนาะ
เออ
โอ้ย
เออ
โอ้ยวันนี้ฉัน
สุดแล้วเนาะสะสมไว้
สมสมสมใจแล้ว
เออ
ได้ดังใจแล้วก็คือขั้นหัวเลยมือนี่
เออ
เอาออกมาแล้วขั้นหัวหยาบหยาบเลยไหม
เพื่อนหัวยาวยาว
บ่หลุดแม่นบ่บาทนี่
บอรุดบ่นี่
ตามเจนุชโลด
เออ
ตามเลยผู้ใดมาก็ตาม
เออ
เออ
บ่มาก็ผ่าน
บ่มีหลุดบาทนี่
เออ
บ่มีรุด
โอ
อืม้
ยค่ะ
จัง
ของ
ขอบคุณ
ใดกับบอล
แท้
หลายๆ
ลุด
ของแท้เลย
เด้อ
เออ
เออ
อ่ากดไลค์กดแชร์กดรอเจ
วลีเด็ดนะครับ
เอ้
นุชไว้ค่ะ
ผม
ยลองเบิ่งแล้วกับเจนุชหมดนี่โอ้โห
อ่า
อืม
วลีเด็ดเจนุชจังใดกับบอลลุด
แม่นอนบ่รุดตึง
ตึง เออ
เอาไปก่อน ไปขึ้นมาแต่
จังไดก็บ่รุดตึงตึง
ตึง
ไปขึ้นมาแต่ได้
โอ้ยอย่าไป เอาละเอาละ
ไปเต้นน้ำในบ่
อ่ะ
ได้แม่
จังใดกับ
เดี๋ยวไปถือกันเนอะ วันนั้น
ถึงเต้นน้ำกันรถวะ
เออ
เออ
เต้นท่าไหนเจ๊
เออ
อะไร
ฮะ
อ่ะ
สอนทาไปเนี่ย
ว่าทาย ตึงตึง
เออ
แบกบนรางเลยนะ
โอ้ยบอลล่างก็ตึงตึงเนาะ
เออ ผมแนวทางของเจนุชต่องวดไว้ก่อนนะครับผมก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ